วันนี้เดินทางมาถึงวันที่แบบเรารอคอยแล้วเป็นยังไง
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าพวกเรา เริ่มกันมาไกลมากจริงๆกับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็วางแผนทั้งวางแผนทั้งเตรียมตัวทั้งทั้งออกแบบอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่พวกเรารู้สึกว่าเอ้ย สิ่งที่พวกเราทำมาเนี่ยมันไม่สูญเปล่าแล้ว สิ่งที่พวกเราทำมาเนี่ยมันมันมันรู้สึกว่าเหมาะแล้วที่จะ เผยแพร่ในวันนี้ครับ
แล้วอย่างคนเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วผมก็รู้สึกดีดีดีใจครับที่วันนี้ผลงานของเราได้ได้ได้ on on air แล้ว แล้วก็มันมาจากความตั้งใจของทุกคนจริงๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็อยากให้ทุกคนได้รับรับรับชมครับแล้วอย่างที่พี่หยิ่นบอกผมว่า เหมือนเราเอาประสบการณ์และชั่วโมงบินของของแต่ละคนเนี่ย มารวมเป็นซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาคิดว่ามันน่าจะได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้ทักษะ การแสดงการการ acting ต่างๆที่ทุกคนน่าจะชอบ
ครับ จริงๆผมว่ามันรู้สึกทั้งทั้ง ปลดปล่อยอะว่าแบบเฮ้ยมันเสร็จแล้วนะแต่ในอีกอีกความรู้สึกหนึ่งผมก็รู้สึกแบบกดดันด้วยนะ
อืม
ว่าสิ่งที่เราแบบทุ่มเทมาตั้งแต่แรกที่เราทำกันมาตั้งกี่ปีเนี่ย เราไม่รู้ว่าเวลาออกไปอะคนจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แบบ ผ่อนคลายซะทีเดียวต่อให้เราทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังมาต้องดูว่า feedback เป็นยังไงด้วยอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่
อ๋อ ของผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่านี่ก็คือเป็นแบบเป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรกครับ ใช่ แล้วก็รู้สึก ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่ได้ร่วมงาน แม้กระทั่งพี่นักแสดง มากประสบการณ์ แล้วก็ทีมงานต่างๆ ดูแลผมดีมากครับ ก็ขอบคุณครับ
จริงครับ
ครับเอ่อส่วนตัวผมก็รู้สึกดีใจครับดีใจแทนเพื่อนๆด้วย เพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้ได้มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์นี้เราก็เห็นความตั้งใจของแบบพี่ๆทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกๆท่านแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆเองด้วยครับ ก็เห็นว่าพวกเขาเต็มที่กันมากๆจริง ๆ ครับ แล้วก็ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบในผลงานของพวกเราเพราะว่าพวกเราค่อนข้างที่จะใส่สุดกันมากๆ ทุกคนได้แผลกลับบ้านกันไปหลังจากถ่ายทำกัน
ใส่ ใส่ใส่เกินด้วยบางที <laughs> ใส่เกินด้วย
แทบจะแทบจะทุกครั้งอะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นถึงความตั้งใจของทีมพวกเราทุกๆคนเหมือนกันครับ
จริงครับ
พูดถึง character บ้างแต่ละคนรับบทอะไรบ้างคะใครบ้าง
อ่าเริ่มจากอ่าซ้ายก่อนแล้วกัน
อ๋อ ผมก็ รับบทเป็นเซฟครับ เป็นนายธนาคารแห่งสวนนิมิตครับ
character character
อ๋อ character เหรอ
นิสัยใจคอเป็นไงนิสัยใจคอ
นิสัยใจคอ
นิสัย
อ๋อ
อะไร
ใจคอ
character ก็เป็นคนสุขุมเรียบร้อย
อืม
คิดแล้วก็เป็นห่วงคนที่เรารัก
อ่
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 า
า
า
ประมาณนั้น
ครับ
เอาเท่านี้เท่านี้เดี๋ยว spoil
แค่นี้พอครับ
ครับก็อ่าทางผมแล้วกัน
แค่แค่นี้ อ่า
ผมก็รับบทเป็นโฮปครับโฮปก็จะเป็นอ่าหนึ่งในลูกน้องของบอสที่เป็นบริษัทอ่ากู้หนี้เนี่ยแหละครับผมก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคน มักจะใช้พละกำลังในการตัดสินจากที่เห็นใน trailer เราก็จะต่อยตีกับชาวบ้านเขาไปทั่วอะไรเงี้ยแต่ว่าในภายในลึกๆของโฮปก็ยังมีความความที่ ความรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่ยังไงก็อยากให้ติดตามมิติหลายๆมิติของตัวละครนี้ครับผม
ครับของผมก็รับบทเป็นห้อยครับผมก็คือตามชื่อเลยก็คือเป็นสีสันของของของแก๊งนี้เลยเพราะว่าแต่ละคนนี่จะแบบแอคอาร์ต smart dog เลยอ่ะแต่ห้อยนี่คือแบบ ตัวตลกเลยอ่ะใช่ครับแล้วแต่ว่าตัวละครนี้จะเป็นตัว
เอาไม่
ตัว key ที่ทำให้เนื้อเรื่องมันเดินต่อไปได้
ใช่
อ่าก็ติดตามด้วยครับ
อ่า ต้องรอติดตาม
ครับผมผมก็รับบทเป็นอารันครับจะเป็นลูกคุณหนูครับ คือตัวอารันเนี่ยเขาจะมีความเป็นเฟมินิสต์ครับมีความเป็นผู้หญิงในตัวเองสูงแล้วก็รู้สึกว่า เขาจะมีความแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนอะไรนิดหน่อยจะไม่ชอบละก็ต้องวีนออกมาแล้วก็ จะมีเขาเรียกว่าเป็นเอ่อดีไซเนอร์ด้วยคือเราจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เลิศ เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ taste ดีมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วอาจจะอาจจะไม่ใช่
เออใช่ใช่
อืม ครับเป็นประมาณนั้นเขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเอง
ครับของ ผมตัวละครผมนะครับก็รับบทเป็นแทททูนะครับซึ่งตัวละครเนี้ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเป็นตัวประดิษฐ์ตัวหาของต่างๆให้เพื่อนแจกจ่ายของต่างๆให้เพื่อนนะครับแล้วก็เป็นคู่หูของห้อยนะครับซึ่งตัวละครเนี้ยก็เหมือนเราคู่กันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็เลยเป็นเหมือนบางบางซีนอาจจะเป็นคู่หูคู่หาบางซีนอาจจะเป็นคู่ที่จริงจังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
ใน part การทำงานนี่เราแบบจูนกับตัวละครของเรานานไหมใช้เวลานานไหม
ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความที่บทของผมหรือว่าอาจจะของคนอื่นด้วยที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกับตัวจริงนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะครับแค่เล่นให้มัน smooth นะครับรับส่งได้ดีก็พอ
เพื่อนแต่ละคน
ของผมใช้เวลาพอสมควรครับด้วยความที่ character มันห่าง
อ่า
ห่างจากความความเป็นจริงใช่คือมันเหมือนมันพลิกเลยครับ
พลิกฝ่ามือ
ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าอารันเขามีความเป็นเป็นผู้หญิงในในตัวเองสูงอะไรเงี้ย มันต้องเปลี่ยนแม้กระทั่งท่าทางการวางมือการวางแขนแม้กระทั่งการหายใจผมรู้สึกทุกอย่างมันมันเปลี่ยนหมดมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าต้องใช้เวลาในการจูนมากพอสมควร ก็ใช้เวลานานครับแล้วก็ต้องมีแบบพี่ๆอย่างอย่างพี่ฟาโรห์พี่เล็กพี่พี่เปอร์อย่างเงี้ย คอยคอยช่วยปรับจูนกันว่า เฮ้ยมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะพูดประมาณนี้ใช้เสียงประมาณนี้นะ
แบบนี้แบบนี้
ก็ต้องใช้เวลาครับ
ของคนอื่นนะ
ของผมรู้สึกว่าตัวละครผมค่อนข้างค่อนข้างตรงกับ character จริง ก็เลยแบบไม่ต้องใช้เวลาในการปรับจูนสักเท่าไหร่ใช่ครับแต่ว่ามันก็จะมีความยากตรงที่ พอฉากที่มันจริงจังอ่ะ
จังหวะ turn อะไรอย่างเงี้ย
เรามันเราหลุดขำอ่ะมันแบบ ใช่แล้วพอขำปุ๊บมันมันยาวเลยอ่ะมันโชกเลยอ่ะ เนี่ยมันก็จะยากตรงนี้มันจะเสียเวลาตรงนี้เยอะครับใช่ใช่แต่ว่าที่ที่ทุกคนได้เห็นก็คือเขาอาจจะตัดทิ้งไปหมดแล้วแหละแต่เวลาการทำงานมันแบบ คือเห็นหน้าเพื่อนก็ขำแล้วอ่ะ เออมันจะยากตรงนี้แหละครับใช่ใช่
ครับของผมก็เอาจริงๆของผมก็ค่อนค่อนข้างใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็บวกกับว่าตัวละครผมอะเขาค่อนข้างส่วนใหญ่จะเป็นด้านด้าน energy มากกว่า คือตัวละครโฮปอะ energy เขาจะเป็นคนค่อนข้าง energy พุ่งพุ่งเป็นเส้นตรงเลย แต่ว่าตัวจริงผมเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนแบบไหลๆมีความเป็นเส้นโค้งอยู่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้อยู่บ้างอะไรเงี้ยครับก็เวลาที่เราเราก็ใช้เทคนิคต่างๆเหมือนกันอย่างที่ทุกคนพูดว่าเราก็ใช้ชั่วโมงบินที่ผ่านมาเต็มที่ที่สุดกับเรื่องนี้เหมือนกันเพื่อให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่ก็คิดว่าทำออกมาได้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้ทุกคนเชื่อได้แหละว่าว่าโฮปคือโฮปครับ
ก็ในส่วนของผมก็ค่อนข้างนานอยู่ครับ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่น้อย แล้วก็ถ่ายทอดมันก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แต่ก็ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ตาม step ตามประสบการณ์ที่ได้รับ แล้วก็เอาเทคนิคของพวกพี่ๆมาใช้บ้าง เขาก็แนะนำอะไรผมอะไรหลายอย่าง ซึ่งตรงนี้มันก็ทดแทนกันได้ในระดับหนึ่งครับ ใช่
สุดท้ายอยากให้อยากบอกเก็บคนละหนึ่งข้อที่แฟนๆต้องดูเรื่องนี้
ได้
อ่ะโอเค ก็อย่างแรกเลยอ่าเรื่องนี้เป็นเหตุผลหนึ่งก็คือว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเองครับ ผมรู้สึกว่าทั้งกองนี้แล้วก็ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างแหละ รวมใจกันเป็นหนึ่งมากๆ ในการที่จะมองเห็นเป้าหมายเดียวกัน ว่าเราอยากจะผลิตซีรีส์คุณภาพเรื่องหนึ่งขึ้นมาในเมืองไทย ให้ออกสู่สายตาชาวโลกจริงๆครับพอทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกๆท่านผู้จัดผู้ใหญ่ทุกๆคนมองเห็นเป้าหมายเดียวกันแล้วอ่ะเราก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้แหละจะจะเป็นหน้าตาของคนไทย เรื่องหนึ่งที่ทางทีมเราตั้งใจผลิตออกมาให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ก็เป็นเหตุผลนี้แหละครับที่ที่อยากให้ทุกคนติดตาม
ครับแล้วก็จริงๆผมเห็นตั้งแต่ตอนอ่านตัวบทแล้วว่า
อืม
บทมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็แล้วก็แปลกฮะคือต่อให้เราแบบไม่ได้มาเล่นอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากเราอยากดูต่อ เพราะว่าตอนอ่านบทผมแบบผมชอบมากเลยคือแบบรู้สึกตื่นเต้นที่แบบได้เปิดไปแต่ละหน้าแต่ละหน้า เพราะว่าพล็อตเรื่องกับตัวบทตัวอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างใหม่ในในซีรีส์ไทยครับก็อยากให้ทุกคนลองติดตามครับผม
อ๋อสำหรับผมเหรอก็รู้สึกว่า เป็นซีรีส์ที่ดีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ดูซีรีส์มาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นแบบเป็นสิ่งที่เราได้ทำเองด้วย ก็อยากจะแบบแนะนำทุกคนให้ได้ดู แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็คือเป็นคนที่มากประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของที่ว่า
อวยยังเลยเนี่ยอวยยังเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
ข้างๆข้างๆมันก็นักแสดงร้อยล้านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
ข้างๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
โอ้โหพี่
ก็คือมีคุณภาพสูงมากครับในในทั้งด้านผู้กำกับแล้วก็ คือหลายอย่างครับ production ด้วยทั้งแบบนักแสดงคือหลายอย่างมันคุณภาพมันสูงมาก
Production ทีม production
ผมจึงเชื่อว่าเรื่องเนี้ย ทุกคนไม่ควรพลาดเลยดีกว่า เพราะว่ามันมันดีอ่ะผมรับประกัน
ผมรู้สึกว่าโดยส่วนส่วนส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือเป็นซีซีรีส์อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะนำเสนอในมุมมองของคนดี ในมุมมองของแบบพระพระเอกไปคอยช่วยเหลือคนผมรู้สึกว่าแต่พอเป็นเรื่องของเราอ่ะเหมือนมันนำเสนออีกแบบหนึ่งโดยการที่นำพระเอกมาใส่ในในในความที่เป็นคนทวงหนี้เป็นคนคอยเตะต่อยผู้อื่นอะไรเงี้ยมันเลยเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองที่ผมถือว่ามันมันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
ขำอะไรวะ
พอมาทำซีรีส์เนี้ยมันมีความน่าสนใจ ว่าเอ้ยตัวละครเนี้ยจะพาคนดูไปในทิศทางไหนเขาจะดีขึ้นไหมหรือเขาจะแย่ลงเขาจะพาทุกคนไปเจอกับอะไรอยากให้คนติดตาม
จริงครับ
อ่าก็อย่างที่ทุกคนบอกนะครับ หรือว่าใครหลายๆคนได้ได้ยินมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับทุกคนตั้งใจที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ หรือว่าผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของซีรีส์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ ก็สามารถติดตามอ่าซีรีส์ Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีได้นะครับ ในช่อง สาม เอช ดี นะครับ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ของทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut นะครับ ของแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะครับ เวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ สำหรับเรื่องนี้ครับ ทำไมต้องเป็นเธอทุกที
จริงครับ
เออมันเลิศมันเลิศ
อ่ะลองลองพูดชื่อชื่อซีรีส์ก็ได้อ่ะ สักหนึ่งประโยคขอแบบ inner แบบของจริง หนึ่งสองสาม
Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกที ฝากด้วยนะครับ
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ